สวัสดีครับ พบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับ จากเว็บน้องไอทีดอทคอมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอ่อ นำ icon ของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ออกมา ที่หน้า Desktop นะครับ ในตัว Windows เจ็ด นะครับ ผมไปเห็นหลายเครื่องนะครับ ที่สร้าง shortcut คอมพิวเตอร์ออกมาแล้วไม่ถูกต้องนะครับ ก็ที่เขาสร้างที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีคนเอ่อ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากออกมานะครับ มันก็จะเป็น shortcut นะครับ เรียก เรียกเรียก My Computer ของเรานะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็ใช้ใช้งานได้เหมือนกันครับ เป็น shortcut ลิงก์เข้ามา แต่ว่าการที่เราอาจจะมีการตั้งค่าแล้วต้องคลิกขวาที่ My Computer เนี่ย มันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ตรงนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ ในการสร้าง icon Computer ที่หน้า Desktop นะครับ ในตัว Windows เจ็ด นะครับ ในตัว Windows เจ็ด นะครับ วิธีการสร้างสร้างที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> วิธีทั่วไปก็ คลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ Desktop นะครับ ที่ว่างๆนะครับ แล้วก็เลือก Personalize นะครับ แล้วก็พอเอ่อ มาที่หน้านี้นะครับ เราจะเห็นในส่วนของ Change i Change Desktop Icon นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ในแถบซ้ายมือนะครับ คลิกเข้าไป จะเห็นในส่วน Desktop Icon แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรมาโชว์ที่หน้า Desktop บ้างนะครับ มี Control Panel ให้เลือกเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับ สมมติว่าผมเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็คลิกแล้วก็กดโอเค ที่ผมเลือกไว้นะครับ ก็จะมาโชว์ที่หน้า Desktop ให้นะครับ ในคอมพิวเตอร์ก็จะคลิกขวาได้นะครับ แล้วก็มีคลิกขวา Property ได้นะครับ อย่างเมื่อกี้มันใช้ไม่ได้นะครับ อีกวิธีนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับ อีกวิธีในการที่จะเอาออกมานะครับ ปกติมันก็จะมี Recycle Bin อย่างเดียวนะครับ อีกวิธีก็คือให้เราคลิกขวานะครับ เอ่อ คลิกที่ Start นะครับ เราจะเห็น ตรงนี้นะครับ ใน Start Menu เนี่ย เราจะเห็นคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ ลองคลิกขวานะครับ เราจะเห็นคำว่า Show on Desktop นะครับ ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ เลือกนะครับ มันก็จะมาโชว์ที่หน้า Desktop ให้นะครับ มีก็คลิกขวามาเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Control Panel เหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่เห็นไหมครับ อันนี้ก็โปรไฟล์ของเรานะครับ ก็ Show on Desktop นะครับเนี่ย ก็นำไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับวิธีการนำ icon Computer ให้มาแสดงที่หน้า Desktop ของเรานะครับ ในตัว Windows เจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสั้นๆนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับสำหรับคนที่ ดูคลิปแล้วทำตามแล้วมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปครับผม สวัสดีครับ